Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมในวันนี้พี่ชินก็จะมาให้ดูกันดีกว่าว่า decklist clan มุราคุโมะที่พี่ชินได้จัดให้ดูนั้นเนี่ยมีการ์ดอะไรใส่บ้าง แล้วก็มีลูกเล่นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่า คลิปแนวทางการจัด deck หรือว่า decklist เนี่ยจัดมาเพื่อเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่ได้บังคับว่าจะต้องจัดตามพี่ชินเป๊ะๆไม่ใช่แบบว่าดูปุ๊บต้องจัดตามฉันนะ ไม่ใช่นะครับผม แล้วก็ไม่กล้าพูดได้ว่ามันเป็น decklist ที่ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของรูปแบบตายตัวในการจัด deck อยู่แล้วใครอยากจะใส่ตัวนี้ตัวนั้นยังไงก็คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล ไม่มีผิดไม่มีถูกนะจ๊ะอยากจะใส่เบนี้ก็ใส่อยากไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับผมแล้วแต่เลย และแน่นอนว่าก็ไม่ได้บอกด้วยว่านะครับผมว่าจะต้องจัดตามนั่นเอง ดังนั้นก็สามารถนำไปประยุกต์นำไปเสริมไปเติมไปแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับผมใครชอบแบบไหนใส่ได้เลย พี่ชินทำแค่แนวทางให้ดูเท่านั้นเองสำหรับในวันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงมูราคุโมะสาย มากัตสึนั่นเองครับผมก็คือสายตัวมังกรนินจาเนี่ยแยกร่างเรื่อยๆนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยคงต้องขอบอกนิดนึงว่า เนื่องจากตอนนี้นี่คือ บี ดี ศูนย์ เก้า ใช่ไหมครับ เป็นยุคของ Cross Light ทั่วบ้านทั่วเมือง มี Cross Light แทบจะได้ว่าเกือบทุก clan เลยนะครับผมก็เยอะมาก โดยเฉพาะพวก clan หลักๆเนี่ยจะมี Cross Light กันไปหมดแล้วมูราคุโมะตอนนี้ก็คือยังไม่มี Cross Light ดังนั้นหมายความว่าในการต่อสู้เราจะเสียเปรียบเขาในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขายืน หมื่นสามพัน แต่เรายืนเต็มที่ก็คือ หมื่นหนึ่งพัน ดังนั้นในเรื่องของการต่อสู้นั้นเราจะเสียเปรียบบ้างนั่นเองครับผม ดังนั้น มุราคุโมะในวันนี้จะมี concept ก็คือ บุกให้เร็ว ตีเขาให้ตายก่อนที่เขาจะ cross ride สำเร็จ หรือ cross ride สำเร็จปุ๊บเขาก็ห้า damage แล้วอย่างเงี้ยอยู่ได้แป๊บเดียวก็ไม่รอดนะครับผม จะเน้นการบุกเร็วบุกไวแบบสายฟ้าแลบแบบผู้สังหารจากเงามืดตามสไตล์นินจานั่นเองครับผม หลายๆคนนี่ไม่ชินเห็นว่าจัดมุราคุโมะนะครับผม แล้วจะไปโฟกัสเรื่องของการแยกร่างมากเกินไป หรือว่าไปโฟกัสช่วงกลางเกมท้ายเกมมากเกินไป อย่างเช่นใช้ skill ของชิรายุกิอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าใช้ ซันบาคุมายืนขัดขวางการ cross ride ฝั่งตรงข้าม แต่บอกตามตรงในมุมมองวิชินรู้สึกว่ามันทำให้เกมเราช้านะครับผมทำให้เราบุกช้า เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นการแยกร่าง เราก็จะลงลงลงตามปกติจริงไหมครับทำมันจะกลายเป็นว่าเราก็ลงตามปกติ เขาก็ลงตามปกติ เรามีแค่ขัดขวางเขานิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าเขายังตีเราได้เต็ม steam เหมือนเดิม แล้วการบุกของเราก็จะช้าลงด้วย เพราะว่าบางทีอย่างเช่นเราใช้ชิรายุกิอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บการ์ดเกรดสามบนมือไว้ใช้ป้องกันแทน แล้วกว่ามันจะขึ้นมากว่ามันจะ limit break มันอาจจะมีโอกาสใช้น้อยมาก จังหวะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องยอมลงชิรายุกิที่เก็บไว้อ่า Persona Blast ลงไปสู้แทนเพราะว่าเราไม่มีการในสนาม ดังนั้นนะครับผมพี่ชินจะฉีกทุกกฎเกณฑ์ที่ทุกคนมองนะครับผมหลายๆคนเน้นเน้นเอาตัวโอโบโลคาร์มาแยกร่างก็มี เน้นแบบว่าถ้าวนกลับเข้ากองมันไม่ต้องไม่ต้อง เราจะไม่คิดมากขนาดนั้น มันเป็นนินจาเวนมุราคุโมะมันต้องเร็วนะครับผมมันต้องแรงมันต้องโหดนั่นเอง ตามความความเป็น concept ของนินจานั่นเอง มามาดูกันดีกว่าว่ามังกรนินจาสายมากัสึนั้นเนี่ยพี่ชินจัดยังไงนะครับผม เริ่มที่เกรดศูนย์เลย เกรดศูนย์ก็แน่นอนว่าเราต้องใส่ตัวเริ่มอยู่แล้วกับมังกรนินจามากัสึวิน ถ้าเกิด ride chain ติดสายแล้วก็เต็มสนามแน่นอนครับผมจะมีตัวมาบุกยาวๆแน่นอน นี่ก็คือเกรดศูนย์ตัวเริ่มที่ใส่เพราะเราเล่นสายนี้อยู่แล้วนะครับผม จากนั้น trigger ก็จะมี Heal Trigger สี่ใบอ่า Heal Trigger สี่ใบเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็จะมีนินจาปีศาจยูกิฮิเมะนะครับผม ก็ที่ใส่ใบนี้เพราะว่ามันน่ารัก จะเป็น heal trigger อีกใบนึงที่เป็นกับป่านั้นใส่ไม่ลงจริงๆนะครับผม มันดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ คราวนี้ trigger ถัดมาก็จะมี Critical Trigger ผู้ฝึกจิ้งจอกอิซึนะสี่ใบนะครับผม มี Critical Trigger สัตว์นินจา Moon เอท สี่ใบ แล้วก็มี Critical Trigger นะครับผม สัตว์นินจา Cat Devil อีก สี่ ใบ Critical Trigger สิบสอง ครับผม เป็นสายที่เน้นบุกกดดันฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ต้นเกม เช็คอะไรไม่คีก็ heal แน่นอน ฝ่ายตรงข้าม damage จะไหลยาวๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นติดสายนะครับผม เราติดสาย เราจะมี unit ที่เอามาไล่ตีฝ่ายตรงข้ามเต็มแถวหน้าประมาณ สามถึงสี่ turn ติดต่อกัน ลองคิดดูสิครับว่ามันประหยัดมือแค่ไหน เราเช็คได้ cri เมื่อไหร่ฝ่ายตรงข้ามก็จุกกลับไปเรื่อยๆครับผม เช็คคริจุกเช็คคริจุกนะครับผม แล้วเรามีตัวคอยแจกพลังเยอะมาก ลองคิดดูง่ายๆนะครับผมว่าทุกๆ turn เรามี unit มันลงฟรีสองตัวอย่างเงี้ย มันประหยัดการ์ดบนมือ แล้วมันเล่นเกมบุกได้ดีมากๆ เพราะเราไม่ต้องรอจั่วเจอตัวเกรดสองหรือเกรดสามมันเรียกเข้ามาเลย ดังนั้น critical เยอะๆครับผมสนุกนะครับผมอันนี้คือฟันธงเลย critical เยอะๆเนี่ยมันแน่นอน และอีกอย่างคือเราไม่ต้องการ draw หรือ stand เพราะว่าเราเน้นบุกช่วงต้นเกม ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเพิ่งจะ ride เกรดสองมาได้แค่ประมาณ หนึ่งหรือ สอง ตัว แต่เราเต็มสนามแล้วนะครับผมบุกโหดแน่นอน นี่จะเป็น trigger ที่ใส่ก็คือ cri สิบสอง heal สี่นั่นเอง ไม่แนะนำให้ใส่ critical น้อยกว่า แปด นะครับผม ใครอยากจะเพิ่ม draw ก็ได้ แต่พี่ชินแนะนำว่า cri เยอะๆดีกว่า เพราะว่าเรามีความสามารถเรื่องของการเติมสนามอยู่แล้ว บางทีเราไปใช้ draw trigger จั่วมาบางทีร่างก๊อปปี้ที่ควรจะอยู่ในกองอ่ะมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันกลายว่ามันไม่มีครบก๊อปปี้ไง ก็ไม่ดีจริงไหมดังนั้นเนี่ยพี่ชินจึงไม่ใส่ draw จึงเน้นให้ตัวที่ต้องการจะก๊อปปี้อยู่ในกองไว้เยอะๆดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยเช็คค่อยเช็คค่อยลากมานะครับผม เกรดหนึ่งบ้างว่าใส่อะไรอ่ะ เกรดหนึ่งใบนี้เลยกับสัตว์นินจาลิฟมิลาดก็เป็น พี จี ใส่สี่ใบแน่นอนจ้ะ ต่อด้วยนะครับผมตัวต่อ boost มาตรฐาน กองโจรนินจาแห่งความเงียบชิจิมารุนี่ก็ใส่สี่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ cost life เยอะต้องต่อด้วย แปดพัน สำคัญมาก จากนั้นก็จะมีเกรดหนึ่ง at เจ็ดพัน ซึ่งเป็นตามสายมันอยู่แล้วนั่นก็คือมังกรนินจามากัสึเบลดนี่ก็ใส่สี่ใบเพราะว่ามันมันเป็นสายของมันถูกไหมครับ แล้วก็อีก สอง ตัวนั้นก็คือสัตว์นินจาไนท์แพนเซอร์ตัวนี้ก็คือมันสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น at แปดพัน ได้ โดยการคว่ำแค่หนึ่งก็เอามาใช้ในยามฉุกเฉินเผื่อตี cross ride ไม่เข้า โอเค แต่ถ้าเกิดเรา van เรายืนด้วย หมื่นหนึ่งพัน แล้วเราก็สามารถเอา เจ็ดพัน ต่อได้ อันนี้คือไม่ซีเรียสนะครับผม นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่ใส่ทั้งหมดนั่นเอง ก็คือมีแต่ตัวที่ ride chain กับตัวที่มาต่อพลังเลยเอฟเฟกต์แยกร่างไม่ต้องใช้ เพราะว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์แยกร่างของเกรดสามอยู่แล้วครับผม ตัวอื่นที่มีความสามารถแยกร่างใน clan มุรุคุโมะเนี่ยพลังส่วนมากมันจะน้อย ไม่ก็ หกพัน ไม่ก็ แปดพัน อย่างเงี้ยเกรดหนึ่งก็แค่ หกพัน เกรดสองก็แค่ แปดพัน อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะช้านะครับผม มันจะต่อ boost ตีไม่เข้าเดี๋ยวนี้ยืน cross ride กันหมดแล้ว ดังนั้นสำคัญมากเลย เน้นพวกต่อ boost แรงๆนะครับผม เกรดสองใส่อะไรบ้าง ใส่มังกรนินจา มันก็สื่อเกลซึ่งเป็นร่าง ride chain แน่นอนอยู่แล้วครับผม ตามมาด้วยนินจาสัตว์บลัดดี้มิสนี่ก็จะเป็นตัววานิลาตีมาตรฐาน at หมื่นเอาไว้ต่อกับ แปดพัน ไว้เน้นตีนะครับผม ตามมาด้วยสัตว์นินจาไวท์แมนนะครับผมไวท์แมนไวท์แมนขออภัยไวท์แมนตัวนี้ก็มาไว้ช่วยหงาย damage ไม่ต้องอะไรมากของหงายสักหนึ่งใบเนี่ยพอใจแล้วนะครับผม เพราะว่าจะทำให้อ่าเจ้าร่างเกรดสามของเราเนี่ยมากัสสตอมเนี่ยสามารถ limit break ได้ สาม ครั้งรวดนั่นเอง ยังไงก็ได้ให้มัน limit break ได้ สาม ครั้งอะฝ่ายตรงข้ามก็แทบจะจุกแล้วนะครับผมฝ่ายตรงข้ามแบบเหนื่อย เหนื่อยจริง ๆ นี่จะเป็นเกรดสองทั้งหมดที่ใส่นั่นเอง ก็เน้นตีแล้วนะครับผม แล้วก็มีตัวหงาย damage ใส่มาเสริมด้วย ต่อด้วยเกรดสามจ้ะ เกรดสามเราก็จะใช้ตัวเด็ดของเรานั่นเอง นั่นก็คือมังกรนินจาปีศาจลักซ่อนมากัตสึสตอมนั่นนะว่าถ้าเกิด ride chain ติด limit break ติด เราจะมีมากัตสึสตอมมาร่วมต่อสู้เต็มสนามตั้งแต่ต้นเกมแน่นอนครับผม ใส่ไปเลย สี่ ใบ จากนั้นนะครับผมต่อด้วยเกรดสามอีกเซตหนึ่งนั่นก็คือ วิญญาณจิ้งจอกเงินทามาโมะนะครับผมทำไมถึงใส่ทามาโมะสี่ทำไมถึงไม่ใส่แบบแค่ สอง อย่างเงี้ยแล้วก็ไปใส่พวกตัวต่อ boost ง่ายๆ หรือว่าใส่ชิรายุกิเพิ่มเติม หรือว่าใส่พวกตัวอื่นที่มาไว้ตีละหมื่นสองเพราะว่าลองคิดดูง่ายๆนะครับผม ในกรณีที่ เราเล่นแล้วทามาโมะขึ้นเป็น van คือเราเรา ride ไม่ติดสายทามาโมะขึ้น van ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใส่ทามาโมะแค่สองอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญเราต้องลงทามาโมะมาสู้มันไม่มีอะไรแบบนี้ทามาโมะมันก็จะก๊อปอะไรไม่ได้จริงไหมครับเพราะว่ามันต้องก๊อปเกรดสองหรือสามอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่แค่สองใบมันก็ก๊อปไม่ได้หรือถ้าเกิดแบบอีกใบหนึ่งเป็นพวกตีแล้วบวก สองพัน ก็ตามแต่ถ้าเกิดอีกร่างหนึ่งในกองมันตก damage zone มาอย่างเงี้ยมันก็ก๊อปไม่ได้อีกดังนั้นจึงใส่สี่ไปเลยนะครับผมไม่ต้องใส่อย่างละสองใส่สองเนี่ยเดี๋ยวมันมีเปอร์เซ็นต์ก๊อปไม่ติดขณะพี่ชินเล่นสายนี้นะบางทีเนี่ยมันก็สึกสตอมอย่างเงี้ยตก damage ไปสามใบยังมีเลยตก damage ไปสองใบ ride van ตัวหนึ่งก๊อปไม่ได้เลยเหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมดังนั้นจึงพยายามใส่อะไรก็ได้ให้มันสี่ไปเลยจะได้ก๊อปง่ายที่สุดนะครับผมนี่ก็จะเป็นประเด็นที่ใส่นั่นเองมาดูรูปแบบการเล่นก่อนนะครับผมรูปแบบการเล่นเนี่ยน่าจะมองออกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเรา ride ติดสายนะครับผมอ่าสมมุติว่าตอนแรกเราก็เป็น vanguard ตัวนี้ใช่ไหมครับเรา ride ติดสายปุ๊บเราก็เปิดเจ็ดมันน่าจะขึ้นสักตัวหนึ่งแหละขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่พอจังหวะที่เราได้เกรดสองลงมาบู๊ครับผมป้าบจังหวะนี้มาแล้วสองใบ หนึ่ง สอง ยิ่งถ้าเราเริ่มก่อนนะครับผมฝ่ายตรงข้าม van ยังไงเป็นแค่ แปดพัน แน่นอนเราจะตีเข้าทุกตัวจากนั้นแล้วก็เอาสักตัวหนึ่งที่เป็นเกรดหนึ่งอ่ะต่อ boost สักหน่อยนะครับผมต่อ boost สักข้างหนึ่งให้มันสนุกสนานไปอ่าเช่นต่อข้างนี้ แล้วเราก็ตัวนี้ตีก่อนฝ่ายตรงข้ามก็มักจะการ์ดใบแรกอยู่แล้วใช่ไหมครับจากนั้นใบที่สองเราก็ตีถ้าเช็คได้คิก็คิพลังข้างแน่นอนฝ่ายตรงข้ามก็จะไหลไปแล้วต่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้ trigger มาคู่นี้ก็ยังตีเข้าอยู่นั่นเองดังนั้นก็จะไหลไปแล้ว สองสาม damage แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่การ์ดเลยก็อาจจะไหลไปสาม damage เลยก็ได้ยิ่งเรามีคีก็อาจจะสี่ damage เลยก็ได้นะครับผมต้นเกมแค่เนี้ยตีทีเดียวเนี้ย damage ไหลยาวสนุกแน่นอนครับผมต่อให้เราไม่เช็คไม่ได้คีเลยฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะยอมปล่อยสักสอง damage การ์ดไปหนึ่งซึ่งเราก็คุ้มใช่ไหมครับพอบอกผ่าน turn สองตัวนี้ก็จะกลับเข้าใต้กองไปแล้วก็จะไม่มีโอกาสจั่วแป๊กเจอมันอีกนั่นเองจากนั้นพอเราเข้าสู่ช่วง turn เราอ่ะ damage เราก็ปล่อยได้การ์ดได้ไม่ซีเรียสนะครับผมไม่ต้องรีบ limit break ก็ได้แล้วก็ ride เกรดสามเราก็ได้อีกสองใบเงียบ เงียบก็ตีต่อได้อีกครับผมตีต่อไปเรื่อยๆพอฝ่ายตรงข้ามอ่ะเราตีต่อไปเรื่อยแล้วก็ต่อ boost นิดนึงก็ได้นะว่าหาอะไรมาต่อ boost นิดนึงอ่ะยังไงก็ได้นั่นเองก็ตีไปเรื่อยๆอย่าลืมเก็บไว้เผื่อการ์ดด้วยละกัน และนอกจากนี้นะครับผมไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่า vanguard จะตี cross ride ไม่เข้าเพราะว่าตัวเนี้ยตามปกติแล้วถ้าเกิด ride ตามสายติดก็จะกลายเป็นพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถูกต้องไหมครับและต่อด้วย เจ็ดพัน แค่นี้ก็จะเป็น หมื่นแปด หมื่นแปดพัน แล้วต่อแล้วก็ตี cross ride เข้านั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ cross ride ยืนแค่หมื่นหรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เจอ limit break ของมากัสึสตอมไปฝ่ายตรงข้ามก็จุกเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจาก limit break ของมากัสึสตอมเนี่ยเมื่อใช้ปุ๊บนอกจากจะได้พวกสองตัวแล้วเนี่ยยังบวกพลังตัวเองอีก สามพัน ด้วยก็จะกลายเป็น หมื่นสามพัน หรือ หมื่นสี่พัน นั่นเองครับผมแล้วแต่ว่าเราจะ ride ride ติดหรือไม่ติดถ้าเกิด ride ติดก็เป็น หมื่นสี่พัน ต่อ เจ็ดพัน แค่นี้ก็ทะลุ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนั่นเองครับผมจึงเป็นอีกสายหนึ่งที่น่ากลัวมากในเรื่องของการบุกบุกโหดบุกไวบุกแรงนั่นเองต่อ boost ง่ายเพราะอะไรก็ต่อได้นั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น cross ride ก็ระวังนิดนึง แปดพัน ควรต้องไว้ข้างนะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ตีตัดข้างไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรา ride ไม่ติดบ้างล่ะสมมติเราไม่ติดสายเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ สมมุติว่าเราตัวเริ่มเป็นตัวนี้ก่อนนะครับผม แล้วบังเอิญว่าเราหลุดสายนะ เราไม่ได้ ride van เป็นอ่ามากัตสึร่างเกรดหนึ่งเราติดอย่างนี้ ตัวนี้คือถอยข้างก่อนเลย เพราะว่ามัน boost แค่ สี่พัน เอง ถอยข้างไว้ก่อนนะครับผม เราก็บุกไปเรื่อยๆแล้วกันอ่าสมมติตัวนี้ติดร่างเกรดสองยังไงก็ได้ ร่างเกรดสามบังเอิญติดเป็นทามาโมะอย่างเงี้ย แบบนี้นี่คือในรูปแบบของการบุกก็ต้องเน้นเกรดสองนิดนึงก่อนอื่นเลยคือเราต้องพยายามหาเกรดสองตัวสำคัญสำคัญมาวางไว้ช่อง rear guard ให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น White Mane เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไว้ตีแล้วหงาย เราก็บุกในการใช้ทามาโมะนะครับผม counter blast หนึ่งแล้วก็ White Mane มาเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็หาจังหวะลงต่อ boost ไป แต่หลัง van อาจจะต้องไม่ไม่ต้องรีบต่อ boost ก็ได้ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรายังตีเขาอยู่ใช่ไหมครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนั่นนะว่าสายนี้เอา van ตีก่อนได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรามีแต่ cri เราไม่มีไม่มี stand เลย ได้อะไรมาก็แจกข้าง ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังไงก็ต้องยอมให้เราหงายสักหนึ่ง damage ต่อหนึ่ง turn แหละ แค่นี้ skill ทามาโมะในการก๊อปก็จะสามารถก๊อปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม จากนั้นพอท้ายเกมปุ๊บเนี่ยเราไม่ใช้แล้วก็เสพทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกตัวอื่นๆที่มันต่อ boost ง่าย อย่างเช่นตัวแอดหนึ่งหมื่นวานิลาธรรมดาก็ได้ อย่างนี้นั่นเอง แล้วก็คอยจัด board board ไปเรื่อยๆเองครับผม ข้อดีของทามาโมะอย่างหนึ่งก็คือ limit break ของเขาบวกแอดอีก ห้าพัน จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต่อสัก เจ็ดพัน ขึ้นไป หกพัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ย แต่มันมีแต่ เจ็ดพัน เนาะตอนนี้ใส่มาแต่ เจ็ดพัน กับ แปดพัน เท่านั้นเอง ถ้าเกิดต่อ เจ็ดพัน เข้าไป เราก็สามารถตี van ฝั่งตรงข้ามเข้าง่ายอยู่แล้ว ต่อให้ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น cross ride แล้วก็ยืนตัวที่มัน คว่ำหนึ่งบวกพลังก็ได้อะคือจะต่อ เจ็ดพัน ตัวนี้ก็ได้ หรือจะต่อเป็นฮิชิมารุก็ได้เหมือนกัน แค่นี้เนี่ยมันก็ถึง สองหมื่นแปดพัน แล้วนั่นเองสองหมื่นสามพัน แล้วนั่นเองครับผมขออภัย ก็ถ้าเกิดต่ออย่างนี้ปุ๊บนี่คือ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ตี cross ride ฝั่งตรงข้ามเข้าก็ขอ สองหมื่น ทุก turn แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นอ่าตัวนี้สันนินจาไนท์แพนเซอร์ก็ไม่เป็นไรคว่ำหนึ่งก็ได้เพราะว่า limit break ทามาโมเนี่ยคือคว่ำแค่หนึ่งก็ใช้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ skill ของเขาคว่ำหนึ่งก็ใช้ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็คว่ำหนึ่งก๊อปมานะครับผมคว่ำหนึ่งก๊อปมาหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ไนท์แพนเซอร์คว่ำอีกหนึ่งอ่ะแค่นี้เราก็อยู่ได้ประมาณสอง turn แล้วนั่นเอง ก็บุกไปเรื่อยนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มี skill ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ก๊อปปี้อย่างเดียวนั่นเอง โดยรวมจะเป็นสายที่ต่อให้หลุดสายก็ยังคงความน่ากลัวในเรื่องของการบุกไว้อยู่ดี โอเค อาจจะบุกไม่แรงเท่าติดสาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่ง ถ้าไม่ติดสายนะครับผมเราก็ยังโหดอยู่ดี พี่ชินเท่าที่เคยไป test มาเอาไปสู้กับอคอฟอร์ดมาที่ cross ride นะที่แบบ full เลยนะ ที่เป็นกอรี่ full เลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้ว ride ติดสาย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังไม่ทัน cross ride เลยห้า damage แล้วไหลไปเรื่อยๆ หรือบางทีต่อกว่าจะ cross ride ติดปุ๊บเขาก็จะไม่มี unit ในการบุกหรือว่ามือไว้ในการป้องกันมากนะ เพราะว่าเราตีถี่มาก เราตีถี่ไม่พอเรายังมีคีเยอะอีกนะครับผมเช็คได้ trigger แต่ละใบนี่คือคีแน่นอนฝ่ายตรงข้ามนิ่งนอนใจอย่างเงี้ยปล่อยให้ค้างไว้ที่สี่ damage แล้วก็ไม่การ์ดอย่างเงี้ยไหลไปหกง่ายๆเลยเพราะเรามีแต่ cri เจออะไรนี่คือ cri แน่นอนไม่ cri ก็ heal สองอย่าง ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คือจะต้องระวังตัวให้มาก ยิ่งติดสายนะครับผมแป๊บเดียวมีรู้ผลแน่นอน เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่คือ damage ไหลยาวๆ โดนเราตี สามทีทุกๆ turn ตั้งแต่ช่วงเกรดสอง และไม่ใช่แค่นั้นเราตีแล้วมีต่อ boost เยอะด้วยนั่นเอง บนมือเราเราก็ประหยัดนะครับผมไม่ต้องใช้การ์ดในการลงไปต่อสู้มาก บนมือนี่คือเก็บไว้ป้องกันได้อย่างเดียวก็พอ ถ้าเกิดข้างหลังเราลงเต็มแล้วนั่นเอง โดยรวมนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น combo แล้วก็แนวทางการเล่นรวมทั้ง decklist ของมุราคุโมะสายมากัตสึสตอมนั่นเอง โดยรวมเป็นสายที่เล่นง่าย บุกแรง ยิ่งได้เริ่มก่อนยิ่งโหดนะครับผมแต่เริ่มหลังก็โหดอยู่ดีแหละ จะเล่นจะเล่นยังไงก็โหด จะเน้น rush เกม เน้นบุกต้นเกมให้จบไวๆ ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะตั้งเกม หรือจะ cross ride หรือจะวาง combo ตัวเองติด เพราะว่าอย่างเช่นพวกถ้าเกิดเจออัลคอฟอร์ดอย่างเงี้ยเขา cross ride ติดแล้ว แล้วเขาจัดบอร์ดเสร็จแล้วอ่าเขาทุกอย่างลงพร้อมสภาพเรียบร้อย เราเจออย่างนั้นเราก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะให้สู้กับพวกนั้นได้ รีบสู้ให้เสร็จ รีบบุกให้เสร็จก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมีโอกาสใช้ skill ดีกว่านะครับผม สมมุติเจอมุระเจอมุราคุโมะเจอกับอานารุคามิอย่างเงี้ยเรามาแต่อ้อยอิงรอรอฝ่ายตรงข้าม limit break ตีออกมาสิเดี๋ยวเราโยนชิรายุกิอย่างเงี้ยมันไม่ทันเกมหรอกครับผมมันเหนื่อยก่อนจะถึงจังหวะนั้นเนี่ยเราอาจจะบุกช้าเกินไปฝ่ายตรงข้ามจะบุกตีเราคืนก่อนแล้วก็ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเราเล่นสายมากัตสึสตอมมาเลยครับผม อยากจะ limit break อะไรมาเลยเพราะว่าตอนบอกผ่านร่างก๊อปปี้เราไปใต้กองหมดแล้ว เราไม่มีอะไรให้ศาสตร์ออกครับผม จะเป็นเดลบัตมาเถอะจะศาสตร์ออกก็มาเลย เรากันแค่ van ยน พี จี อย่างเดียวจบละจริงไหมเพราะว่าพอใช้ limit break ของมากัตสึสตอมปุ๊บสองใบนี้ร่างแยกของมันพอบอกผ่านกลับเข้าใต้กอง แล้วลูกคนไม่เจอก็อืม แล้วผมจะศาสตร์ออใคร ก็สนุกดีนะครับผมก็เป็นวิธีการรับมืออีกแบบหนึ่งเพราะว่าไม่เห็นจะต้องใช้ชิรายุกิโยนลดพลังเลย เราก็เอา rear guard เราหนีไปเลยก็ได้นะครับผมง่ายดีเหมือนกัน แค่นี้ก็ไม่มีอะไรให้ตีแล้วนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับผมย้ำอีกทีนึงว่าเล่นง่ายเล่นสบายนะครับผมเล่นสนุกด้วยสำหรับคนที่ชอบ clan นินจานะครับผมแนะนำเลยอยากเล่นบุกเร็วอยากเล่นบุกหนัก แนะนำมากัตสึสตอม deck นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอไปอย่างด้วยวิชานินจาละกันสำหรับวันนี้พี่ชินขอหายตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายเงียบ